สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญเพชรยนต์นะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรีสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมารีวิวตัวรถเข้าใหม่คันนี้เลย ลูกค้านะคะที่กำลังมองหา Fortuner หน้าแชมป์อยู่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ขับ สี่ ด้วยสำหรับราคาคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์คันนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆเช่นเดียวกันนะคะ เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง ได้รถปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้าขา คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่น่าใช้งานแล้วก็เป็นรถที่หายากแต่ว่าเพชรยนต์ก็ได้มาแล้วนะคะ ปีเก่านะคะ แต่ว่าก็ได้หน้าแชมป์ด้วย ก็ได้โฉมนะคะ ลูกค้าที่กำลังหาโฉมนี้อยู่ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ป้ายทะเบียน หนึ่ง ขอไข่รอจุฬานะคะ ห้าห้าสี่เจ็ด สำหรับคันนี้นะคะ ก็ได้กระจังหน้านะคะ สี่เส้นแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ ที่เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ภายในของดวงไฟแล้วก็มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้นะคะ ภายนอกมันอาจจะหายไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทางเพชรยนต์จัดการแต่งเติมให้ได้นะคะ พามาชมรอบคันของคันนี้กันเลย ตัวรถต้องแจ้งก่อนนะคะ ว่าเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะคะ แต่ว่าเพชรยนต์ก็ได้มาแล้วนะ คันนี้นะคะ ได้ยางปี สองพันสิบห้า นะคะ สัปดาห์ที่ สิบแปด นะ แล้วก็แม็กนะคะ แม็กยังใหม่กิ้งอยู่เลยนะคะ ตัวน็อตหกรูแบบนี้เลย โครงสร้างทั้งหมดทั้งคันนะคะ ก็เดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นรถปีเก่าก็จริง แต่ตัวรถนะคะ การันตีว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตีลังกามาอย่างแน่นอน โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งฟรีมาให้เรียบร้อยนะคะ ให้ลูกค้าดูกันแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวโครเมียมเดี๋ยวขัดให้เงาได้นะคะ บอกเลยว่าขัดเงาใหม่กิฟแน่นอนนะคะ ที่จับแบบนี้นะ เดี๋ยวขัดให้ใหม่ค่ะลูกค้าค่ะ กระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานต้องมีตัวโตโยต้าหนาๆแบบนี้เลยนะ อ่า โตโยต้าแบบนี้เลยนะคะ เพื่อการันตีว่ารถนะคะ ไม่เคยชนหนักมาจริงๆ กระจกก็ยังเดิมๆ ให้ลูกค้าดูเลย เป็นรถที่ทุกคนนะคะใฝ่ฝันแล้วก็อยากได้ ถ้าเป็นในสมัยตอนนั้นก็ถือว่าเป็นรถที่นิยมมากๆเลยนะคะ การมีคันนี้ก็ถือว่าเท่มากๆ คันนี้ตัวรถยังไม่ได้เก็บสีแล้วก็เข้ามาสภาพแบบนี้เลยนะคะ อาจจะมีแค่เอาไปล้างเฉยๆนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลย มีกล้องหลังที่ติดตั้งเพิ่มมานะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง สามพัน ด้วยขับสี่นะ คันนี้ก็เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าอีกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวลองเปิดรถให้ดูนะคะ ภายในของคันนี้กัน อ่า เปิดดูภายในดีกว่า ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่นะคะ แล้วก็สภาพภายในของคันนี้นะคะ ก็เป็นรถเข้าใหม่ ได้เป็นแอร์นะคะ เดิมแท้เลยนะคะ จากโรงงาน ตัวแอร์เป็นออโต้อัตโนมัตินะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็บอดี้ภายในของคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าขา พามาชมด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ในกระเป๋าจิงโจ้สองฝั่งนะคะ แล้วก็มีจอด้านบนนะคะ ที่ติดตั้งมาเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับบอดี้ด้านหลังนะคะ ที่เดิมๆเลยนะ เดี๋ยวปรับสภาพมานะคะ บอกเลยว่าใหม่กริบแน่นอนนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ของ ที อาร์ ดี แบบนี้เลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าที่อยากจะดูตัวรถคันนี้จริงนะคะ ตั้งอยู่ที่บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ย่านมีนบุรี ลูกค้าที่อยากจะออกรถคันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ ทักมาหาเอิญทำอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้เช่นเดียวกัน ลูกค้าอยากเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ ติดต่อหาเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์ที่หน้าจอสำหรับคลิปนี้นะคะ เอิญถ่ายวันที่ สิบเก้า นะคะ เดือนกุมภานะคะ สองห้าหกห้า นะคะ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถก็นัดเอิญได้เลยนะคะ หรืออยากจะดูห้องเครื่องยนต์รูปภาพของคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะ inbox มาหาเอิญได้นะคะ ผ่านไลน์ที่หน้าจอได้เลยนะคะไลน์ผ่านเบอร์โทรนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เอิญเล่นไลน์เดียว แล้วก็เบอร์โทรนี้ก็เป็นเบอร์โทรเดียวนะคะ ที่ติดต่อเอิญได้นะคะ เป็นการส่วนตัวเลยนะ สนใจคันนี้นะคะ ก็พลาดไม่ได้แล้วนะคะ เป็นหน้าแชมป์แบบนี้เลย เข้ามาชมตัวรถกันก่อนได้ค่ะ หรืออยากจะดูรถเพิ่มเติมนะคะ แนะนำทักมาหาเอิญนะคะ ผ่านไลน์ได้เลยคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตสต็อกที่เข้าใหม่ให้ลูกค้าชมเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเกิดคันนี้ยังอยู่ตอนที่รถปรับสภาพเสร็จแล้วนะคะ ก็อยากจะอัปเดตให้ลูกค้าดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ